สวัสดี นี่คือเส้นทางสู่อาชญากรของทนายสุดแสบ Better Call Saul ความเดิมตอนที่แล้วคือจุดจบของลาโลซาลามันคา เขาหวังจะเปิดโปงความลับของกัสให้เอลาดิโอได้รับรู้ เริ่มจากการส่งจิมมี่ไปเป็นนกต่อ แต่จิมมี่จะให้คิมไปครับ เมื่อไมค์ได้ข้อมูลมาจากคิมว่าลาโลอยู่ที่อพาร์ตเมนต์กับจิมมี่ โดยความเป็นห่วงเพื่อนไมค์เลยพลาดไม่ทันคิดให้ดี ท้ายสุดลาโลก็ใช้โอกาสที่ร้านซักรีดเปิดโล่งเข้าไปได้แบบชิวๆ นอกเหนือจากนั้นคือกัสมาที่นี่ด้วย มันเป็นเพราะลางสังหรณ์ของเขาแท้ๆเลย ถึงได้เจอกับลาโลตัวต่อตัว สถานการณ์ในห้องใต้ดินนั้นตึงเครียดมาก หากอยากชมตัวเต็ม วันนี้หมีสรุปให้นะ มีโปรเด็ดมาแนะนำ Netflix Premium โดยทีมงาน Netflix Theater ราคาเบาๆ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง รองรับทุกแพลตฟอร์มทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลาประวัติการดูไม่หาย วิธีสมัครก็โคตรง่าย แอดมินดูแลตลอดการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ไม่ต้องหาเพื่อนมาหารเพิ่ม แค่มี ไอ ดี ไลน์อย่างเดียวพอ สำหรับคนที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาจอยกับพวกเราได้ บอกว่ามาจากช่องหมีสรุปให้นะลุ้นรับเงิน หนึ่งหมื่น บาททุกสิ้นเดือน หากสนใจก็คลิกลิงก์ด้านล่างหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา Netflix Theater เปิดเรื่องมาที่จิมมี่กับสำนักงานทนายของเขาเอง ตอนนี้มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเยอะแล้ว มีป้ายสุดอลังการถูกนำมาติดตั้ง ซอกูดแมนและเพื่อน คนที่อยู่ดูความสำเร็จในตอนนี้จะเป็นฟรานเชสกา เรื่องลูกค้าไม่ต้องพูดถึงแค่เปิดประตูก็เดินเข้ามากันเพียบ ส่วนคิมเธอก็วนอยู่กับการช่วยลูกความในคดีอาสา เพื่อใครลืมเหตุผลที่คิมหันมาทำอะไรแบบนี้ เพราะเธอต้องการชดเชยเรื่องแย่ๆที่ทำลงไปกับจิมมี่ เธอยังพอมีความเป็นคนดีอยู่บ้าง ทั้งคิมและจิมมี่ ในตอนนี้พวกเขาต้องทำตัวให้เนียนสุดไม่มีพิรุธอะไรทั้งนั้น เพื่อให้เรื่องที่ไมค์จัดฉากขึ้นมาน่าเชื่อถือ ใช่ครับ วันนี้คือรุ่งเช้าต่อจากวันเกิดเหตุ ไมค์กับคนของเขายังซับเลือดอยู่เลย ทำทุกอย่างไม่ให้เหลือหลักฐานเลยแม้แต่นิดเดียว ขนาดกระสุนที่ฝังอยู่ในโซฟาแกยังเอาออกมาเลย บวกกับความละเอียดของไมค์รับประกันได้เลยว่าไม่เหลือร่องรอยแน่ จิมมี่และคิมก็ต้องทำหน้าที่ของแต่ละคนไป ทำให้เหมือนปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้ามีพวกเขาจะต้องตีหน้าให้นิ่ง ต่อไปแค่ว่าไม่รู้ การจากไปของแฮมลินในครั้งนี้มันจะส่งผลต่อทางด้านจิตใจของคิมเต็มๆ ทั้งสองจะมาประจบกันที่บ้านตอนกลางดึก เมื่อเข้ามาทุกอย่างที่นี่ก็กลายเป็นปกติแล้ว ทิ้งไว้แค่ความทรงจำหลายๆที่กองไว้อยู่ตรงนั้น มันยากเหลือเกินที่คนดีๆอย่างคิมจะลืมมันไปให้ได้ ต้องใช้เวลามากมายแค่ไหนกัน ถึงเธอจะสลัดเรื่องราวที่เกิดขึ้นออกไปจากหัวได้ สิ่งเดียวที่จิมมี่พอจะบอกกับเธอได้คือคำพูดของไมค์ที่เคยพูดไว้กับเขา สักวันเราจะตื่นขึ้นมาแปรงฟัน ไปทำงาน และเมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง อยู่ๆเราจะรู้ตัวว่า เราไม่ได้คิดถึงมันเลยแม้แต่นิดเดียว ตอนนั้นแหละที่เราจะรู้ เราจะรู้ว่าเราลืมได้ ผมตอบแทนคิมเลยก็ได้ครับ แม่งไม่ช่วยอะไรเลย หลังจากที่กัสสั่งให้ลูกน้องไปดูแลร้านไก่ทอดแล้ว เขาต้องมาเคลียร์ปัญหาที่เม็กซิโก ปัญหาที่มีชื่อว่าเอลาดิโอ การมาในครั้งนี้ไม่มีอะไรรับประกันได้เลยว่ากัสจะกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย ซึ่งเขาก็เตรียมใจมาเป็นอย่างดี ที่นี่กัสจะได้เจอตั้งแต่เฮกเตอร์ พี่โหด โบซา เอลาดิโอ ต่อให้กัสจะเกลียดเอลาดิโอแค่ไหน เขาจะต้องนอบน้อมและถ่อมตน แสดงความนับถือต่อหัวหน้าแก๊ง ตอนเรื่องทั้งหมดมันมาจากคำกล่าวหาของเฮกเตอร์ เขาให้พี่โหดเขียนจดหมายฉบับหนึ่ง เฮกเตอร์รู้ทุกอย่างที่กัสทำ การจู่โจมคฤหาสน์ของหลานชายฉันล้มเหลว ลาโลสู้กับมือสังหารและชนะ วันต่อมาลาโลโทรหาฉัน ฉันได้ยินความจริงจากปากของเขาเอง เฟลงเป็นคนส่งทหารรับจ้างไปไม่ใช่พวกเปรู เราเก็บเรื่องที่ลาโลรอดตายไว้เป็นความลับ หลานชายของฉันกำลังแก้แค้นคนทรยศแบบตัวต่อตัว แต่เขากลับหายตัวไปเป็นฝีมือของไอ้คนขายไก่ ดอนเอลาดิโอมองตาฟลิงสิ แล้วคุณจะเห็นความจริง ไอ้คนขายไก่มันเกลียดคุณ เมื่อจดหมายฉบับนี้จบลง เอลาดิโอจะให้โอกาสกัสได้แก้ตัว แต่ไม่ครับ กัสไม่มีอะไรจะพูด เรื่องพวกนี้ไม่ควรได้รับคำตอบ เรื่องตีหน้านิ่ง เล่าเรื่องโกหกนี่กัสอย่างเซียน และที่เขามั่นใจขนาดนั้น เพราะทุกอย่างมันเข้าทางเขาหมดเลย หนึ่ง พี่โหดสองคนไม่เห็นตอนที่เฮกเตอร์รับสาย สอง พี่โหดเห็นกับตาว่าลาโลเป็นศพไปแล้วโดนเผาอยู่ที่เม็กซิโก สาม ประวัติการรักษาฟันเป็นเครื่องชี้ชัด ตำรวจระบุมาเองว่านั่นคือลาโลซาลามันคา สี่ นาโชยอมรับเลยว่าเขาทำงานให้พวกเปรู โบซาตรวจสอบบัญชีมาแล้วหมอนั่นรับเงินมาจริง จากทั้งหมดที่ว่ามามันสั่งให้เอลาดิโอเข้าข้างกัส เชื่อว่าเฮกเตอร์คิดมากไปเอง ลาโลถูกพวกเปรูฆ่า เพราะงั้นเขาอยากให้เฮกเตอร์ไปพักผ่อนซะ ต่อให้เฮกเตอร์จะไม่พอใจลั่นกริ่งรัวๆแค่ไหนก็ไม่มีใครเชื่อเขาอยู่ดี บทสรุปจบลงที่กัสจะได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย เพราะเอลาดิโอไม่อยากให้กัสเจอเฮกเตอร์ในตอนเช้าขี้เกียจรำคาญ และเพื่อให้ความสงบสุขเกิดขึ้น เขตของซาลามันคาจะเป็นของพวกเขาต่อไป ถิ่นใครถิ่นมัน ก่อนที่เขาจะไปมีเรื่องสำคัญที่กัสควรรู้ไว้ ตอนที่ฉันมองตานาย ความเกลียดชัง ถ้านิดหน่อยก็ไม่เป็นไร ตราบใดที่นายยังไม่ลืมว่าใครเป็นหัวหน้า สรุปคือกัสสามารถผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้อย่างปลอดภัย เมื่อกลับมาบ้านกัสจะเลิกหลอนกับการมีอยู่ของลาโล ไม่ต้องระแวงหลังอีกต่อไป ทำอะไรได้สะดวกสบายขึ้นมาหน่อย ในเมื่อไม่มีซาลามันคาเพลนพานอยู่ในอัลบูเคอร์คีแล้ว กัสจะสานต่อแผนการขั้นต่อไป นั่นคือการสั่งให้ไหมเดินหน้าสร้างห้องแลบใต้ดินต่อ ปัญหาก็อย่างที่เรารู้กันต้องใช้เวลาสักพัก กว่าจะหาวิศวกรและคนงานชุดใหม่มาได้ ดูจากสีหน้าของไมค์เขาเซ็งเอาเรื่องเลยครับ การตายของแฮมลินและนาวิศวะมันทำให้ความยุติธรรมของเขาเริ่มสั่นคลอน หลังจากนั้นหลายวันกัสจะเดินทางมายังที่บาร์แห่งหนึ่ง เขาจะเริ่มจากไวน์ขวดโปรด ระหว่างที่นั่งดื่มจะมีชายคนหนึ่งเข้ามาพูดคุยกับกัส น่าจะเป็นคนรู้จักที่ไม่ได้เจอกันนาน แรกๆจะคุยกันเรื่องไวน์ที่กัสดื่ม ปกติแล้วขวดนี้จะไม่ถูกเปิด แต่ก่อนที่กัสจะมา มีชายคนหนึ่งเป็นเศรษฐีสไตล์คาวบอยเดินเข้ามา เขาอยากให้สาวที่ควงอยู่ประทับใจเลยสั่งเจ้านี่ เขาจิบไปทีหนึ่งแล้วก็ส่งคืน เปลี่ยนเป็นเหล้าลัมกับโค้ก ชายคนนี้คิดว่าเป็นเรื่องตลกครับคงไม่มีเงินมากกว่า อีกอย่างไวน์ขวดนี้ดีจะตาย และเพื่อความแน่ใจกัสจะลองชิมให้ชัดอีกที รอบนี้ตั้งใจหน่อย กัสจะบอกไปแค่ว่าแก้วนี้มันน่าทึ่งมาก ผมไม่รู้นะครับว่ากัสไม่อยากบอกหรือเปล่าว่าจริงๆแล้วมันห่วย หรือมันดีจริง แล้วถ้ามันห่วยคาวบอยคนนั้นต้องไม่ธรรมดาแน่ อันนี้ผมคิดเองล้วนๆเลยนะครับ แต่เอาเป็นว่าหลังจากที่ชายคนนี้ไปเอาเครื่องดื่มที่เจ๋งกว่ามาให้ กัสจะลองดื่มไวน์ขวดนี้เป็นแก้วสุดท้าย ดื่มแบบโคตรตั้งใจ และเขาก็ออกไปจากที่นี่ ฝั่งไมค์ก็กลับมาบ้านเหมือนทุกที แต่ที่มันเปลี่ยนไปคือสงครามจบแล้ว เพราะงั้นเขาจะมาเปิดจุดซ่อนเงินหยิบกระเป๋าใบหนึ่งขึ้นมา กระเป๋าใบนั้นมันมีไว้สำหรับเก็บปืน ไมค์จะเก็บมันเข้าไป หลังจากนี้คงไม่ต้องใช้อีกแล้ว สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาสะดุดคือบัตรประชาชนของพ่อนาโช ทีแรกไมค์จะเก็บไว้ในกระเป๋าใบนั้นเดี๋ยวก็ลืมเอง ค่ำคืนนี้ของไมค์ก็ไม่ใช่อะไรที่ง่าย เขานอนไม่หลับ เลยเปิดรายการแข่งเบสบอลพร้อมกับจิบเครื่องดื่ม สองอย่างนี้เป็นอะไรที่เขาชอบจัด แต่ในครั้งนี้มันจะทำให้เขาหวนคิดถึงนาโช ก็จากเรื่องขำๆที่นาโชไปขโมยการ์ดเบสบอลของแดนนั่นแหละ เพราะงั้นไมค์จะตั้งต้นใหม่ ไหนๆเรื่องมันก็จะจบแล้วเขาจะต้องไม่มีอะไรติดค้างคาใจอยู่อีก เปิดที่ซ่อนเงินอีกรอบ หยิบบัตรประชาชนพ่อของนาโชขึ้นมาทำในสิ่งที่ถูกต้อง ซึ่งตอนนี้คุณพ่อก็ยังไม่รู้ความเป็นตายร้ายดีของลูกชายเลยแม้แต่น้อย ไม่รู้เลยว่านาโชยอมแลกชีวิตเพื่อให้คุณพ่อได้เป็นอิสระจากเรื่องวุ่นวาย การที่เขาทำงานหามรุ่มหามค่ำไม่ใช่เพราะกลัวอดตาย แต่หากเป็นการรอให้ลูกชายสุดรักกลับมาตั้งหาก ฉากนี้แม่งโคตรดึงอารมณ์ ถ้ารถคันนี้เป็นของนาโชลูกชายสุดรักนะ แม่งเศร้าจัด ไม่นานจะมีโทรศัพท์ร้านดังขึ้น เมื่อคุณพ่อได้รับสายไมค์จะบอกว่า คุณวากาคุณไม่รู้จักผม แต่ผมอยากคุยเรื่องลูกชายคุณ คำพูดแค่นั้นมันก็ยิ่งทำให้คุณพ่ออยากรู้ขึ้นไปอีก แต่ไมค์จะไม่บอกตรงนี้คุยต่อหน้าดีกว่า ผมจะรออยู่ด้านนอก ทันทีที่ทั้งสองฝ่ายได้พบกัน คุณพ่อรู้ทันทีว่าไมค์เคยมาที่นี่ มาเพื่อพบนาโช ไมค์จะบอกความจริงทั้งน้ำตาไปว่า เสียใจด้วยจะไม่มีใครหาเขาเจอ มันจบเร็วมาก ไม่เจ็บปวด ลูกชายของคุณทำผิดพลาดบางอย่าง เขาไปคบหากับพวกเลว แต่เขาไม่เคยเหมือนพวกมัน ไม่เลย เขาเป็นคนที่จิตใจดี มีอีกเรื่องหนึ่ง คุณไม่ต้องกังวลเรื่องของซาลามันคาแล้ว พวกมันใกล้จบเห่ ความยุติธรรมจะบังเกิด คำคำนั้นมันฟังดูแปลกสำหรับคุณพ่อ เขาไม่คิดแบบนั้นเลย สิ่งที่พูดออกมามันไม่ใช่ความยุติธรรม หากแต่เป็นการแก้แค้นที่ไม่มีวันจบ ลูกชายของผมตายไปแล้ว แก๊งนักเลงอย่างพวกคุณและความยุติธรรมของคุณ พวกคุณมันก็เหมือนกันหมด ส่วนจิมมี่กับคิม พวกเขาจะมาที่บริษัท เอช เอช เอ็ม ยังจำถังขยะที่เคยวางตรงนี้ได้ไหมครับ จิมมี่ชอบมาเตะระบายอารมณ์เป็นประจำ ตอนนี้มันถูกเปลี่ยนเป็นใบใหม่แล้ว ส่วนการที่พวกเขามาที่นี่ก็เพื่อไว้อาลัยกับแฮมลินที่จากไป ที่นี่มีผู้คนมากมายมาร่วมแสดงความเสียใจ หลายคนตกอยู่ในความโศกเศร้า ทั้งชักทั้งแฮมลินต่างไม่อยู่แล้ว บริษัทนี้จึงไม่เหลือที่พึ่งพา อันนี้เกร็ดเล็กน้อยนะครับ รูปที่ถูกเอามาไว้อาลัยเป็นรูปจาก ไอ จี นักแสดง คือตัวจริงแกไปเที่ยวมาถ่ายรูปมาหล่อๆก็เลยเอามาใช้ ง่ายดีไม่ต้องถ่ายรูปใหม่ เหตุการณ์นี้มีตัวละครสำคัญหลายคนที่มาเข้าร่วมไว้อาลัย คนแรกที่จิมมี่ไปหาจะเป็นลิช หลักๆก็เรื่องที่น่าเศร้านั่นแหละครับ ที่มาสำคัญคือในเมื่อแฮมลินไม่อยู่ เอช เอช เอ็ม คงไปไม่รอด ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการลดขนาดกิจการ เปลี่ยนชื่อย้ายที่อยู่ เอช เอช เอ็ม จะเป็นแค่ความทรงจำตลอดไป ส่วนอีกสองคนที่มาอยู่ด้วยนั่นคือคลิฟฟอร์ดกับภรรยาของแฮมลิน จิมมี่กับคิมจะขึ้นไปแสดงความเคารพสักหน่อย แต่เหมือนจะไม่ใช่เรื่องง่าย เชอริลภรรยาของแฮมลินเธอมีบางอย่างที่ยังข้องใจอยู่ อยากให้จิมมี่เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนั้นให้ฟังหน่อย แรกๆจิมมี่ก็ตามน้ำไปก่อนแหละครับ ว่าแฮมลินเมาเดินมาเคาะประตูแล้วโวยวาย ท้ายสุดเขาก็ไป สำหรับเธอมันฟังไม่ขึ้นอยู่แล้วครับ พร้อมกับย้อนมาว่า ช่วงที่อยู่บ้านแฮมลินมักจะบอกกับเธอว่าจิมมี่และคิมคอยตามรังควานเขาอยู่ อีกอย่างแฮมลินไม่ได้ติดแป้ง พวกคุณทำอะไรกับเขากันแน่ ในเมื่อจิมมี่ไม่ลื่นพอคิมเลยต้องมาช่วย เธอจะพูดประมาณว่าฉันไม่รู้ว่าจะพูดเรื่องนี้ดีไหม ก่อนหน้านี้ประมาณปีหนึ่งคิมเคยเป็นผู้ช่วย อยู่ทำสำนวนจนดึกดื่น เธอเห็นไฟห้องทำงานของแฮมลินถูกเปิดไว้อยู่ คิมคิดว่าเป็นพนักงานทำความสะอาดที่เปิดทิ้งไว้เลยเข้าไปปิดให้ แล้วก็ได้เจอกับแฮมลินที่นั่งอยู่ที่โต๊ะกำลังสูดอะไรบางอย่าง คำพูดของคิมนั้นจริงจังมาก บวกกับเรื่องที่เธอแต่งขึ้นมันมีเหตุผลจัด ก็ยิ่งทำให้คนอื่นเชื่อว่าแฮมลินเป็นไอ้ขี้ยาจริงๆ ส่วนความจริงนั้นก็ยังคงเป็นความลับต่อไป แน่นอนว่าการไปโกหกภรรยาของแฮมลินไม่ใช่เรื่องที่ดี คิมเองก็รู้เรื่องนั้น ส่วนจิมมี่ก็ได้แต่ปลอบเธอไปเรื่อยๆว่าตอนนี้เรื่องทุกอย่างมันจบแล้ว เดี๋ยวเราก็ลืมมัน คำพูดนั้นคิมไม่ได้ตอบครับ เธอจูบจิมมี่พร้อมกับเดินขึ้นรถออกไปทันที หลังจากนั้นหลายวันคิมก็มาทำงานทนายอาสาตามปกติ ทุกอย่างปกติเหมือนทุกครั้งไม่มีอะไรต่างจากเดิม มีก็แต่เรื่องที่คิมเพิ่งตัดสินใจไป จากนี้ไปเธอเป็นทนายให้กับลูกความไม่ได้แล้ว คิมยื่นจดหมายถึงสภานิติบัญญัติลาออกจากการเป็นทนาย คืนวันเดียวกันเธอจะกลับมาบ้านก่อนจิมมี่ ยืนผ่อนคลายอยู่ที่ระเบียงคนเดียวเงียบๆ ไม่นานจิมมี่จะขับรถเข้ามาจอดมาอย่างรีบเลย พอเข้ามาในห้องได้ก็โวยวายชุดใหญ่ที่คิมเลิกเป็นทนาย ทิ้งอาชีพเพียงหนึ่งเดียวทิ้งอนาคตของตัวเอง เขาอยากให้ใจเย็นลงก่อน จิมมี่พอจะรู้เหตุผล ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเลวร้ายก็จริง แต่ดีแล้วหรอที่จะทิ้งความฝันไปง่ายๆ ไหนจะลูกความที่น่าสงสารของเธออีก ทิ้งได้ลงหรอ คือจิมมี่พยายามโน้มน้าวให้คิมเปลี่ยนใจครับ ย้ายออกนอกเมืองก็ได้ แต่มันไม่ง่าย เธอบอกเหตุผลที่แท้จริง เราไม่ดีสำหรับกันและกัน ตอนเธออยู่กับจิมมี่เธอมีความสุขมาก แต่ทั้งสองไม่ดีกับคนรอบตัว คนอื่นเป็นทุกข์เพราะเรา เวลาเราแยกกันเราไม่อันตราย แต่พอเวลาเราอยู่ด้วยกันเราเป็นพิษ ตอนนี้จิมมี่ยอมทุกอย่างเลยครับ ให้ทำอะไรก็ได้เพื่อเปลี่ยนความคิดของคิม ท้ายสุดเขาก็ไม่สามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้ นั่นเพราะเหตุผลหลัก เธอรู้อยู่แล้วว่าลาโลยังรอดอยู่ เดือนก่อนไม้มาหาเธอเตือนเรื่องของลาโลอาจจะกลับมา คิมไม่ยอมบอกเรื่องนี้กับจิมมี่ เพราะเธอไม่อยากให้จิมมี่คิดว่าเป็นความผิดของตัวเอง หากจิมมี่ได้รู้เรื่องราว คิมเดาว่าจิมมี่จะหนีไปซ่อนตัว รอจนกว่าทั้งสองจะปลอดภัย หยุดแผนการเล่นงานแฮมลิน จากนั้นเราก็จะเลิกกัน คิมไม่อยากให้เป็นแบบนั้น เธอไม่อยากล้มเลิกแผนการ เพราะในตอนนั้นเธอกำลังสนุกมาก สรุปอีกรอบทั้งคิมทั้งจิมมี่มีส่วนผิดต่อการตายของแฮมลิน ที่ตอนนั้นคิมไม่ยอมหยุดเพราะเธอกำลังสนุกกับมัน จนถึงตอนนี้เธอรู้ตัวแล้วว่าการแยกทางกับจิมมี่เป็นวิธีเดียว ที่จะทำให้คนอื่นที่อยู่รอบตัวไม่เดือดร้อน ถึงทั้งสองจะรักกันมากแค่ไหน ก็ไม่สามารถมองข้ามความตายของแฮมลินได้อยู่ดี นี่คือเหตุผลที่คิมไม่ได้ไปต่อใน Breaking Bad เธอเลิกกับจิมมี่ แต่ใครจะรู้ทั้งสองอาจจะกลับมาเจอกันช่วงไทม์ไลน์หลังจบ Breaking Bad ก็ได้ ยังมีเวลาให้ลุ้นกันอีกยาว ส่วนเหตุการณ์ที่คุณกำลังเห็นอยู่นี่ คือตอนที่เขาได้เป็นซอลกูดแมนแบบเต็มตัว ใกล้จะได้เจอวอลเตอร์กับเจสซี่แล้ว อย่างที่เรารู้กันหลังจากที่เขาเป็นทนายให้กับเหล่าอาชญากร เงินทองก็ไหลเข้ามาอย่างบ้าคลั่ง บ้านที่เราเห็นก่อนหน้านี้ก็เป็นบ้านของเขานี่แหละ เมื่อคิมไม่อยู่แล้วก็ต้องอาศัยสาวบริการเป็นที่พึ่ง ถึงตอนนี้จิมมี่จะรวยจัด แต่บางมุมมันก็แฝงไปด้วยความเหงาที่อยู่ในสายตา รถที่เขาใช้อยู่ก็เป็นคันเดียวกับ Breaking Bad แล้วนะครับ สำนักงานทนายความก็เช่นกัน มีตุ๊กตาลมเทพีสันติภาพมาวางไว้ด้านบนแล้ว ทางด้านของฟรานเชสกาก็ยังเป็นลูกจ้างของจิมมี่อยู่ ที่เปลี่ยนไปคือห้องทำงานของเธอ แรกๆมันจะถูกตกแต่งไว้อย่างสวยงามเนียนตา แต่ตอนนี้เอาแบบใช้งานได้จริงดีกว่า เล่นการห้องไว้เลย ลูกความของจิมมี่แต่ละคนนี่แสบๆทั้งนั้น ไม่แปลกใจที่เธอจะเลือกความปลอดภัยมากกว่า และนี่คือห้องทำงานของซอลกูดแมน ตกแต่งแบบเดียวกันเป๊ะ ในส่วนของแก้วกาแฟเขาจะไม่ใช่ทนายที่ดีที่สุดอันดับสองต่อไป แต่จะเป็นทนายที่ดีที่สุดในโลก นี่คือจุดเริ่มต้นของซอลกูดแมน ทนายสุดแสบที่คอยปกป้องเหล่าอาชญากร ขอบคุณครับ แต่เดี๋ยวก่อนซีซั่นหกมันมี สิบสาม ตอนยังเหลืออีกสี่ อยากรู้ใช่ไหมครับว่าจุดจบของซอลกูดแมนจะเป็นยังไง ตามรอยวอเตอร์ไว หรืออยู่รอดละทิ้งทุกอย่างเหมือนเจสซี่พิงแมน เจอกันในตอนหน้า และถ้าชอบก็อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา Netflix Theater สวัสดี